มาแล้วค่ะ รถไฟห้าสองสี่หนึ่งนะคะ กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ
เขาจอดแล้วเอ จอดจอดที่ผาเสด็จ เขาจอดจอดหัวพอดี
ค่ะโอ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่
เผลอไปเพราะเราไม่มองเท้า
เออลื่น นะคะ ทุกคนเห็นกล้องไหมคะ เอ๊ มาจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
รถด่วนอุบล
ทุกคนค่ะทุกคน ค่ะโอ้โห ขอบคุณค่ะ ว้าวนะคะ พี่น้องทั้งชาวแก่งคอยแล้วก็ใกล้เคียงนะคะ วันนี้เรามาส่งรถไฟเป็น ชุดสุดท้ายของวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
ชมรมรักวัฒนธรรมประเพณีสตรีหนองแคมาส่งขบวนรถไฟที่
โอ้โห สุดยอดมากค่ะ มาด้วยชุดผ้าแพรวากาฬสินธุ์อย่างสวยสดงดงาม สุดยอด สุดยอดค่ะ โอ้โห นี่คือความงดงามของชมรมวัฒนธรรมอำเภอแก่งคอย เย้ นะคะ เป็นเที่ยวพิเศษมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เป็นภาพประทับใจนะคะ ซึ่งท่าน นายอำเภอแก่งคอยนะคะนายอำเภอมนตรีปรีดานะคะ ท่านก็มาร่วมกับ พี่น้องชาวอำเภอแก่งคอยชมรมวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะสภาวัฒนธรรมจังหวัดแก่งสระบุรีนะคะ สวยงามกันทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม ไม่ตุ้ยจะไม่ให้ใครหลุดเฟรมนะคะ สวยกันทุกคนเลย สวยกันทุกคนเลยนะคะ อันนี้มาจาก หนองแค ฝั่งนี้ก็เป็นสาวๆนะคะ สาวๆมาเพียบเลย
นั่งเป็นแถวยาวแบบนี้เลย
นี่
เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาทำงานด้วยนะรออยู่ สามสาวนั่นน่ะ
เอ้า สวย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 โอ้โหสวย
ไปทำงานด้วยนะเสร็จแล้ว
ข้างหน้าคือเป็นผาเสด็จนะคะ เป็นแล้ววันนี้จะเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายวันวันสุดท้ายนะคะ ที่จะเดินเส้นทางรถโดยสารที่ผาเสด็จเรานะคะ เราก็มาทำพิธีกันนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะคะ ส่งท้ายที่นี่นะคะนี่นะคะ อาจารย์จากชมรมวัฒนธรรมแก่งคอย จากชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแก่งคอยอาจารย์สลิดจิตนอกนะคะ อาจารย์ก็มาร่วมด้วยนะคะ มีน้ำดื่มมีบริการฟรีให้นะคะ สุดยอดเลยนะคะชื่นมื่นกันทั่วหน้าค่ะ เมืองชุมทางนะคะ ค่ะ คือถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ เส้นทางรถไฟสวยงามค่ะ
ไทยไทย
<laughs> เอ้าชวนกันนะคะ
เข้ามาแล้ว